Damage หัวโคตรแรง
ตัวสองตัว
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame เป็นบริการรับเติมเกมราคาถูก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมถึง Warzone 2.0 ด้วย โดยราคาเติม CP จากเพจ Termcodgame ใน Warzone 2.0 นะครับ มี 2 แบบนะครับ แบบแรก UID ไม่ต้องให้รหัสราคาตามนี้เลยครับ ถูกกว่าเติมเองหลายบาท แบบที่ 2 แบบใช้ ID Password แบบนี้จะถูกกว่าก่อนหน้า ใครสะดวกแบบไหนจัด CP ได้ที่เพจ Termcodgame ส่วนใครที่อยากได้ skin แจ็คลิงและเบอร์เกอร์คิงทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราย้ายมาอยู่กับหมวด Battle Rifle กันบ้างนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Lachmann 762 นะครับ หรือว่า G3A3 นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เอามายิงแบบระยะใกล้นะครับ กับปืนนี้ของแต่งนะครับ เน้นคล่องอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็มี recoil นิดนึง กระสุนใส่แค่ 30 นัดนะครับ แล้วก็ optic เป็น Slim Pro ช่วยเล็งนะครับ rear grip เป็นตัวเพิ่ม recoil ให้กับปืนนะครับ แล้วก็ จูนเรื่อง Sprint to Fire นะครับ ส่วนอันนี้ไม่จูนนะครับ เลเซอร์เป็นเล็งเร็วนะครับ แล้วก็จูน Sprint to Fire นะครับผมกับ ADS Speed ชิ้นสุดท้ายนะครับบาเรลผมเลือกใช้ตัว Aurora 90 นะครับ จริงๆบาเรลของปืนนี้นะมันดีหลายอย่างเลยนะ มันเป็นแบบบวกระยะ damage กับ Movement Speed ด้วยกันนะครับ แต่ผมมองว่าอันนี้เนี่ยบวกค่อนข้างที่จะดีสุดแล้วนะครับ ได้ ADS Speed Hip Fire แม่นระยะ damage แล้วก็ Movement Speed นะครับ เหมาะสำหรับการเอามาแต่งเล่นระยะใกล้มากครับอันนี้ ส่วนบาเรลนะครับไม่ได้จูนปล่อยไว้ตรงกลางเลยครับ หลักๆเซตนี้เลยนะครับคือยิงแรงมากแต่ว่า recoil ก็แรงมากเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเด้งเข้าหัวเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่า damage โคตรคูณแรงนะครับขี้แรงมากนะครับปืนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับปืนนี้ในเกมกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเย็นตามดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch TV ลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม ยาวใหญ่โว้ตึกคู่เป็นล้านพีเคช่วยด้วย
อยากได้สักล้านสองอ่ะ
ที่ไปเรียนด้านธรรมะอะไรเงี้ย
นะ
แต่ผมส่งพี่เคไปเรียน
<laughs> ไม่ไหวนะพี่เคไปเรียนอะต่อยกับอาจารย์เนี่ย
เรียนทำที่อะไรธรรมะไม่เรียนหรอก
บูฮอกว่ะบูฮอกว่ะ
Yellow Blue Hawk
เท่อะ
เหยี่ยวฟ้าเหยี่ยวฟ้ามันชื่อเหยี่ยวฟ้า
เฮ้ยเอาหน่อยดิบิมลงได้เนี่ยขวาเนี่ยกระโดดหามก็
บ่อยแม่งตัวบน
เออ GPG เนี่ยมันยิงกู มันซ้ำกู
อุ้ยซ้ำเลยเหรอ มันไม่ซ้ำศพด้วยอ่ะพี่ถ้าซ้ำพี่แล้วอ่ะ คิดจะไป
โอ้โหกูนึกว่าอยู่ห้อง
ข้างล่างมา ใต้ตีนมาพี่
ข้างบนเขามีตัวหนึ่ง
หมดแล้วเหรอโหพี่เก็บคนเดียวหมดเลยเหรอโหดเกิน
โอ้โหเหี้ยโดนไก่ยิงไอสัตว์ไอ้บูฮ้องอยู่แล้ว
<laughs>
มันเชื่อไหมมันยิงผมมันยืนแบบมันยืนเฉยๆแล้วก็ยิงอ่ะไม่ขยับตัวเลยนอกจากแบบ
ตรงนี้เป็นร้านเลยวะ
มือแบบขยับแค่เมาส์แล้วก็ยืนยิงอ่ะ
โดน hip fire player อัดดี
ผมยิงเพื่อนมันอยู่แล้วมันยิงหลัง
โอ้โหในนี้เป็นร้านถามตีจริงๆวะ
นี่ผมแบบโอ้ยโหเฮียดูแม่งเดินดิ
โอ้ โห เยอะเยอะชิบหาย
ทั้งสองแล้วพี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออมาอยู่มาอยู่
ไอ้ซื่อ ไม่ reload ไว้ reload ไว้ มาแล้วพี่
ต่อแตกต่อแตก
แป๊บนึงพี่ผมหมุนกัน
โอ้เออเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
No te preocupes, yo te cubro.
Be advised. You have
มันอยู่ตรงบ้านอ่ะบ้านตรงตะกร้า
เงียบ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 
ที่ปั๊มเกาะก่อนนะ
I know it มาแล้วพี่ ทางเดิมทางเดิม
อ้าวค้าง
เอาค้างเอา
เฮ้ยเฮ้ยลั่นไหมอ่ะพี่ คิดจะไปเป็นมือที่ห้า
เฮ้ย
ไททันยูริ
โอ้ยโหลูกซองไอ้สัตว์ โอ้โหโดนกำนันยิง โอ้โหมันยิงพี่
มันโก้นะ
พี่โดนพี่รู้ป่ะพี่โดนที่ไฟหัวล้วนอะ <laughs> โอ้โห kill cam มันขึ้นมาหาผมอะ
โหลดอะไรเรา
แพ้อะไรก็ได้ครับแต่อย่าแพ้ hip fire ล้วน
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงชุดเดียวตายเลยวะ ยิงดิไอ้เหี้ยลัง มึงเอาปืนอะไรยิงกูวะ โอ้โห เจ็บสี่อยู่
เย้ drop shot เย้ drop shot เย้ ก็ตึงเย้
Tirando granada.
We're detecting vulnerability in the enemy's network.
โอ้ยเม็ดสุดท้ายด้วยไอ PVP กูแก้แค้นมึง
Before they go offline.
พี่ไงตัวริมน้ำเหรอ
เออตัวริมน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ผมยิง
เฮ้ยมีตัวนึงบีมหลังหลังหลังบีม เจ็บละ
Jugamos para el mismo equipo, estúpido.
โอ้โห
ว้า ไก่ยิงตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยคานออกมา ทำไมเราวัยรุ่น
No te preocupes, yo te cubro.
นี่แสงโคตรเท่เลยครับอุ้ยเท่ในเรื่องอะไร
เฮ้ยมันขึ้นเรือไอ้บูฮอกไอ้บูฮอก
จำได้เลยเหรอ
Pido reconocimiento acá.
โอ้แม่งเอาปืนยิงกู
Enemy soldier incoming.
เหี้ยนี่
Cuatro más.
เอ้ยมันไม่พุ่งวะอ้าวโหกูรอด
เฮ้ยแม่งขึ้นมายืนบนน้ำได้ไงวะ
โอ้ my god
Good kill.
Damage หัวโคตรแรง
Redeployment time reduced. Enemy dropping into the AO.
ไม่ต้องโอ้ my god เด้อ
ลงมาชุบกูหน่อยหลัง
เขาเป็นลุกขึ้น
Your squad mates back on station. Good work.
โอ้
Help me help me
my god
help me
ไม่คุยอะไรวะ
โอ้ไม่โคตรกากอ่ะ
เออ ไม่ไหวอ่ะพี่ นี่หาเปิดอีกนะ
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
โอ้ไม่ลงชุบกูด้วยไอ้ยูริ โอ้ไอ้สันขวาน
คุยเอ้ยลูกซองไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่ชุบพี่อ่ะโหผมหน้าชุบมันเลยทำงี้ได้ไง
ไปชุบแม่งไอ้เหี้ยเลยอย่าไปชุบมันนะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูฟันก่อนนะเว้ยทำไมมันฟันเร็วจังวะ โอ้ไอ้เหี้ยมันเล่นมีดกับลูกซองปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
Hostile dropping into the area.
<laughs> เซตเที่ยแล้ววะน่ะ
Revenge kills bring back your squad mates faster.
คือผมมีดแต่ว่าเป็นมีดป่า
Good work.
มันเป็นมีดถืออะ ปัญญาอ่อนนะมึงไงไอ้สัตว์
ใครมามากวะ อายุริยามากูตีมือ ตกใจว่ะพี่เค ใครมองวะ
Enemy resecured their network. It's over.
Necesito bala de calibre medio.
โอ้โว้โว้มันเอาปืนเคาะกระสุนไฟยิงฉัน ไม่เหมือนมีหลังตรงใต้ สะพาน
Fire sale is active.
ผมยิงแล้วมัน
Buy station prices are adjusted.
ไม่ตายแล้วทีอะ อาจจะมีเซลล์มายิงนะ
Enemy dropping into the
ห้าวอ่ะเฮ้ย
Acá hay balas.
กูใช้ AR SMG มาเพียบ โอ้โหมีสติม
ยิงต้องปัญญาอ่อนนะมึงเนี่ย
Me lastimaron.
ยิงได้เป้ายิงได้เป้าคมเป้าคมเป้า เอ้ยถ้าคมยิงสลิงแตกเว้ย
Resurgence is about to end.
มีคน
Make it count. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ผมลาดพี่เปล่าวะ มาช่วยแล้วพี่ชาย
โอ้ ขอโทษขอโทษ
You got gas. Squad made event timer reduced. Well done. Hostile UAV in the air. You have reinforcements inbound.
Indian phoenix
Your team made it to the safe zone.
นี่ อินเดียก็มีนกฟีนิกซ์เหรอวะ
Fire sales done.
พี่เคยไปอินเดียปะ
Prices are back to normal.
ไม่เคยอ่ะ
พี่อยากลองกิน street food อินเดียปะ
Our UAV is orbiting the area.
อร่อยเหาะนะพี่
กูดูจากการทำแล้วกูไม่แดกหรอกไอ้เรื่องอินเดีย
Guarda por ahí, vamos para acá.
อ๋อไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนวะ ในถ้ำเหรอ
ทำไมเขาอ้อมไกลจัง คนเรามันอ้อมได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย
พวกนี้มาอยู่ใน อุโมงค์
Enemy soldier incoming.
เอ้าเขาฆ่าตัวตายเร็ว
ลูกซองไอ้สัตว์
โชกุนลงอีกอะ ใครมองวะ
No, me fue re mal. Objetivo eliminado.
เหมียวลงทับหัวตัวนึง
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยพี่ไปไหนอะ
Manden el ataque acá.
Gas is inbound.
มีคน
อ้าว อันนี้คือพี่ยิงตายเหรอตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
Head to the safe zone now.
คนเราจะ stealth ในแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะพี่
Your squad is in the top five.
นี่ไอ้เหี้ยลูกซอง ด้วย
Let's get it done.
เนี่ยเหลือตัวเดียวเนี่ย
แม่งยิงผม
พี่ว่าคนเราจะ stealth ไปเพื่ออะไรวะในแบบ
They picked the wrong fight. Well done.
เอ้ยปิดครับ
71